เรียบร้อยทุกคนตอนนี้นะครับการแข่งขันซีเกมที่เจ้าภาพเนี่ยอย่างกัมพูชาเป็นเจ้าภาพเนี่ยที่วาดฝันว่าเขาเนี่ยต้องการเป็นเจ้าเหรียญทองนะวันนี้วันที่ เก้า พฤษภาคมนะครับเวลา สองทุ่มสิบสาม นาทีทุกคนปรากฏว่าประเทศไทยนะครับกลายเป็นอันดับหนึ่งนะฮะของเหรียญรางวัลซีเกมนะทุกคนตอนนี้นะครับจะบอก อ่าห้าอันดับแรกนะครับ ของประเทศที่ได้เหรียญเยอะที่สุดนะครับด้วยอันดับที่ห้าก่อนเลยนะคืออินโดนีเซียครับผมเหรียญทองเนี่ยปาไป ยี่สิบห้า เหรียญและเหรียญเงินเนี่ยยี่สิบสอง เหรียญนะครับเหรียญทองแดงเนี่ยห้าสิบสอง เหรียญนะรวมเป็น เก้าสิบเก้า เหรียญต่อมาฟิลิปปินส์ครับเหรียญทองเนี่ยที่ได้ไปคือ ยี่สิบห้า เหรียญทอง สามสิบแปด เหรียญเงิน สี่สิบเอ็ด เหรียญทองแดงรวมเป็นเป็น หนึ่งร้อยสี่ เหรียญละ อันดับที่สามครับประเทศกัมพูชานะฮะเป็นประเทศเจ้าภาพนะตอนนี้หล่นมาถึง สามอันดับเลยนะจากอันดับหนึ่งนะมีทั้งหมด สามสิบเก้า เหรียญทอง สามสิบเก้า เหรียญเงิน สามสิบเก้า เหรียญทองแดงรวมได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ด เหรียญนั่นเอง อันดับที่สองครับเวียดนามครับ สามสิบเก้า เหรียญทอง สามสิบเก้า เหรียญเงิน และ สี่สิบหก เหรียญทองแดง รวมเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เหรียญนะครับแล้วอันดับหนึ่งทุกคนดีใจกับประเทศไทยด้วยนะคือไทยแลนด์นะครับผมได้ไป สี่สิบ เหรียญแล้วนะฮะสำหรับเหรียญทองนะเหรียญเงินเนี่ยสามสิบ เหรียญครับเหรียญทองแดงเนี่ยสี่สิบสาม เหรียญรวมกันเป็น หนึ่งร้อยสิบสาม เหรียญแล้วทุกคน